ก็สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะพามาชมปราสาทพนมรุ้งกันนะครับ ก็เป็นปราสาทที่ขึ้นชื่อว่าสวยที่สุดของประเทศไทยนะครับ ก็ตั้งอยู่บนพื้นที่ภูเขาไฟเก่าครับ ที่ดับสนิทไปแล้วในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ซึ่งบริเวณนี้ในอดีตมีความสมบูรณ์เป็นอย่างมากครับ ทำให้ผู้คนเข้ามาตั้งถิ่นฐานจนขยายมาเป็นชุมชนใหญ่ คำว่าพนมรุ้งมาจากภาษาเขมร แปลว่าภูเขาใหญ่ และจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ทำให้สันนิษฐานว่า ปราสาทพนมรุ้งถูกสร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด เพื่อเปรียบเสมือนที่เป็นประทับของพระศิวะ ก็เป็นเทพเจ้าสูงสุดนะครับ ในศาสนาฮินดู อ่านี่ก็เป็นทับหลังนารายณ์นะครับ ก็เราได้ทวงคืนจากประเทศอเมริกาครับ ก็เป็นเวลาเกือบ สิบห้า ปีครับ ก็ได้ถูกคืนมาไว้ในประเทศไทยครับ แล้วก็ช่วงนั้นก็กำลังบูรณะปราสาทพนมรุ้งพอดีเลย ก็เลยนำมาไว้ที่เดิมคืนครับ ก็ต้องขอขอบคุณกรมศิลปากรและรัฐบาลไทยและก็หน่วยงานต่างๆนะครับ ที่ได้ทวงคืนทับหลังของเรา เราก็ได้จี้ทางอเมริกาครับ ถ้าคุณซื้อขายกันจริงก็ขอหลักฐานด้วยครับ ใครเป็นคนซื้อใครเป็นคนขายแล้วก็มาที่ไหนครับ ทางอเมริกาก็เลยต้องยอมครับ ส่วนใหญ่นี้ก็เป็นรูปที่ผมถ่ายไปเองครับ ในปีประมาณปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับ ก็ถ่ายคนเดียวครับ บางรูปก็ใช้ขาตั้งกล้องเลยครับ ก็นี่ครับขาตั้งกล้องที่เอาไป เดี๋ยวเรามาเริ่มชมตัวปราสาทกันนะครับ เอ่อ นั่นก็เป็นประตูทางเข้าของตัวปราสาทครับ ก็มีป้ายต่างๆบอกนะครับ ของที่ระลึกแล้วก็ศูนย์บริการข้อมูลครับ นี่ก็ถ่ายรูปกันได้ครับ แวะถ่ายรูปที่ป้ายครับ ก็จะมีร้านค้าอยู่ครับ ตรงทางเข้าเดินนะครับ พอเข้าตัวปราสาทก็เข้าทางทิศตะวันออกนะครับ ก็เดินขึ้นบันไดมานะครับ พอขึ้นมาเสร็จก็จะเจอ เอ่อ ด้านบนนะครับ เป็นศาลาทางเดินนะครับ ก็ก่อสร้างเป็นรูปกากบาทครับ แต่ก่อนก็สันนิษฐานว่าเป็นโคปุระรอบตัวปราสาทนะครับ แต่ตอนนี้ก็เหลือแต่ฐานกำแพงครับ ก็เป็นข้อสันนิษฐานกันนะครับ พอขึ้นมาก็จะเจอทางเดินนะครับ เหลือเรียกเรียกทางเดินว่าทางเดินดำเนิน ก็จะมีความยาวประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ เมตร กว้าง เก้า เมตร เป็นทางเดินเท้าครับ ก็ก่อด้วยหินศิลาแลง ก็สวยงามครับ ก็เลยต้องแวะถ่ายรูปก่อนครับ ก็ก็ทางเดินทั้งสองฝั่งครับ ก็จะมีเสาหินทรายยอดดอกบัวตูม สูงหนึ่งเมตรหกสิบเซนติเมตร จำนวนหกสิบแปดต้นครับ จากนั้นเราก็จะเจอสะพานนาคราชนะครับ ก็ก่อนเชื่อมไปยังทางขึ้นของตัวปราสาทครับ ก็จะมีรูปปั้นนาคห้าเศียรนะครับ ก็แผ่พังพานไปทั้งสี่ทิศเลยครับ นาคนี่ก็หมายถึงสายรุ้งนะครับ ที่เกิดจากน้ำพุ่งลงมายังพื้นดินครับ ก็สื่อความหมายได้ว่า ก็เป็นทางเชื่อมต่อระหว่างโลกมนุษย์กับโลกของเทพเจ้า ก็จะมีดอกบัวสลักแปดกีบนะครับ ก็หมายความว่าทิศทั้งแปดทิศนะครับ ก็เป็นศูนย์กลางของจักรวาล ถ้าขึ้นมาครับก็จะมีบันไดห้าชั้นนะครับ ก่อนถึงประตูสู่สวงสวรรค์ครับ ขึ้นมาก็จะเจอลานกว้างเป็นระเบียงคดนะครับ ก็เหลือแต่ฐานครับ ก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นซุ้มประตูก่อนทางเข้าตัวปราสาทนะครับ หรือโคปุระครับ ก็ตอนนี้ก็เหลือแต่ฐานนะครับ ก็เป็นข้อสันนิษฐานครับ ก็จะมีสระน้ำสี่สระนะครับ เล็กๆครับ ก่อนเข้าสะพานนาคราชอีกทีหนึ่งครับ ก็ชมความสวยงามของทางเข้าปราสาทกันครับ ก็ด้านบนก็จะมีรูปสลักเป็นดอกบัวแปดกีบนะครับ ก่อนทางเข้าลานปราสาทนะครับ ก็จะมีหน้าบันภาพสลักรูปโยคีนะครับ หรือฤาษีส่วนทับหลังก็สลักเป็นรูปเทพครับ นั่งชันเข่าครับ เทพองค์นี้น่าจะหมายถึงเทพพระอินทร์นะครับ ก็เราก็ผ่านประตูเข้ามานะครับ ก็จะเจอสะพานนาคราชอีกชุดนะครับ ก็สะพานนาคราชของปราสาทพนมรุ้งมีสามจุดครับ เออนี่ก็เป็นปราสาทประธานของเขาพนมรุ้งนะครับ ก็มีความสูง ยี่สิบเจ็ด เมตรนะครับ ก็รองจากปราสาทหินพิมายครับ ปราสาทหินพิมายมีความสูง ยี่สิบแปด เมตรครับ ก็ปราสาทก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสย่อมุมครับ นี่ก็เป็นก่อนทางเข้าปราสาทประธานนะครับ ก็จะมีรูปทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์นะครับ ทวงคืนได้ครับ ของเพลงคาราบาวก็มีครับ ชื่อเพลงทับหลังนะครับ ก็เอาไมเคิลแจ็คสันคืนไป เอาพระนารายณ์ของเราคืนมาครับ ก็ดูรูปบรรยากาศของตัวปราสาทกันครับ แต่ถ้ามีโอกาสก็จะไปอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวไปอัดวิดีโอหาข้อมูลแล้วก็รายละเอียดอีกทีนึงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแท่นบูชาศิวลึงครับ นี่ก็เป็นรูปพระโคครับ ก็ต่อมาประมาณพุทธศตวรรษที่สิบแปด พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดแห่งอาณาจักรขอม ก็ได้หันมาถือพุทธ ศาสนาลัทธิมหายานครับ เทวสถานแห่งนี้จึงได้รับการดัดแปลงเป็นวัดมหายานในทางพุทธศาสนสถาน และได้มีการบูรณะก่อสร้างมาเรื่อยๆหลายสมัย จนตอนนี้ได้อยู่ในขั้นตอนการพิจารณาให้เป็นมรดกโลกอีกด้วย นี่ก็เป็นในส่วนของตัวปราสาทนะครับ ก็เป็นกำแพงด้านในครับ รอดู เดินชมบรรยากาศกันครับ ก็ต้องเทียบขนาดกับคนดูครับ ดูครับ ใหญ่ไหมครับ สวยด้วยครับ และแต่ละชั้นก็สลักเป็นรูปต่างๆครับ เป็นยอดขึ้นไป เหนือบนตัวปราสาท ก็อึ้งเหมือนกันว่าเขาสร้างขึ้นมาได้ไง ใหญ่มากสวย แล้วแต่ละชั้นก็แกะสลัก ขนาดปัจจุบัน บูรณะก็ยังว่ายากครับ ต้องใช้เครนช่วยใช้อะไรช่วย แต่ต้องก็ต้องยอมคนสมัยแต่ก่อนเหมือนกันนะครับ เก่งมากเลย ก็เราก็มาชมภาพถ่ายกันครับ สร้างขึ้นมาได้ยังไง คนสมัยแต่ก่อน โอ้ยอมจริงๆครับ นี่ก็เป็น ทางหันหน้าออกไปทางทิศเหนือนะครับ ของตัวปราสาท ก็จะมีรูปปั้นสิงห์สองลูก ก็ไว้เพื่อพิทักษ์สถานศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ครับ ก็เป็นกำแพงทางด้านทิศเหนือครับ ก็ดูบรรยากาศรอบนอกฝั่งนี้กันครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็ถ้ามีคลิปใหม่ๆท่านก็จะได้ไม่พลาดครับ ขอบคุณครับ